น้องช่อแก้วค่ะ
ครับสำหรับน้องช่อแก้วเราจะเห็นนะครับรายการทีวีหลายช่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เชิญไปออกรายการนะครับ ตอนแรกไม่ทราบนะว่าเรียนที่นี่นะครับเพิ่งมาเจอเนี่ยว่าโอ๊ยอ๋อน้องเขาเรียนที่นี่นี่เอง
จากที่นี่นี่เองนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนิตา นัสกุลอภิมล ที่เล่นหนังช่อแก้วค่ะกำลังชั้นขึ้นป สาม ที่โรงเรียนเกษมพิทยาค่ะ ดีพนักแสดงขิม ค่ะ มาแสดงขิม สามเพลงค่ะ เพลงแรกใกล้รุ่ง แล้วก็ แล้วจ้อยแล้วก็ นัดสวัสดิ์ค่ะ นัดสวัสดิ์ค่ะ เชิญเชิญฟังนะคะฟังเพลงดังๆของน้องช่อแก้วค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้น้องช่อแก้วดังๆเลยนะครับผมเก่งมากครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เราก็จะแสดงด้วยกันสามบทเพลงนะคะ
ครับมีเพลงใกล้รุ่งนะครับเพลงที่หนึ่ง
เพลงลาวจ้อยค่ะ
ครับผม ครับเก่งมากๆเลยนะครับต่อไปเป็นบทเพลงที่สามครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับเพลงวนาสวาทนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องช่อแก้วค่ะ
เก่งมากๆเลยนะครับน้องช่อแก้วนะครับ
น้องน้องช่อแก้วแล้วก็น้องแฮมมี่เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเด็กพิเศษที่เรียนโรงเรียนดนตรีบ้านเก่งขิมนะคะ
ครับผม